ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีค่ะนำนายอำเภอทั้ง สิบเอ็ด อำเภอและข้าราชการเจ้าหน้าที่สังกัดกระทรวงมหาดไทย ร่วมกันขานรับนโยบายมหาดไทยสีขาว เดินหน้าโครงการ Safe Zone No Drug ตรวจหาสารเสพติดในหน่วยงาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานขับเคลื่อนกิจกรรมโครงการมหาดไทยสีขาว สร้างพื้นที่ปลอดภัยหยุดยั้งยาเสพติด Safe Zone No Drug ที่ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี นายอำเภอ สิบเอ็ด อำเภอ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงมหาดไทย ข้าราชการและเจ้าหน้าที่เข้าร่วมตรวจหาสารเสพติดในปัสสาวะตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทยค่ะ ทั้งนี้โครงการดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินงานตามนโยบายของนายอนุทินชาญวีรกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ที่มุ่งเน้นการแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างเป็นรูปธรรม โดยให้ข้าราชการพนักงานลูกจ้าง และบุคลากรในสังกัดกระทรวงมหาดไทย เข้ารับการตรวจหาสารเสพติดในปัสสาวะโดยสมัครใจไม่มีการบังคับ เพื่อสร้างความมั่นใจว่าเจ้าหน้าที่รัฐจะเป็นแบบอย่างที่ดีและปลอดยาเสพติด โดยโครงการมหาดไทยสีขาวนับเป็นอีกหนึ่งมาตรการเชิงรุกในการสร้างพื้นที่ปลอดภัยจากยาเสพติดในหน่วยงานภาครัฐ และเป็นก้าวสำคัญในการเสริมสร้างความโปร่งใส ความมั่นใจให้กับประชาชนในการทำงานของกระทรวงมหาดไทย สำหรับในส่วนของจังหวัดลพบุรีที่อำเภอเมืองลพบุรีกำหนดระยะเวลาดำเนินการตั้งแต่วันที่ สิบ ถึง สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวม สาม วันค่ะ ผู้เข้ารับการตรวจทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้า คน นอกจากนี้ในส่วนอำเภอต่างๆ จะดำเนินการตรวจควบคู่กันไปอีกด้วยค่ะ